สื่อการเรียนการสอน รายวิชาการเงินเพื่อชีวิตหนึ่งสคหนึ่งสองศูนย์สองหนึ่ง ระดับประถมศึกษา โดยศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบางปลาม้า การวางแผนการเงินเป็นแนวคิดที่ทำให้เราเตรียมความพร้อม และนำชีวิตไปสู่ความมั่นคงทางการเงินในอนาคต การประเมินฐานะการเงินเป็นขั้นตอนแรกในการวางแผนการเงินโดยเริ่มจากการพิจารณาว่าเรามีฐานะทางการเงินในปัจจุบันเป็นอย่างไรซึ่งจะช่วยให้เข้าใจสถานการณ์การเงินของตนเองและสามารถวางแผนการเงินสำหรับอนาคตได้ การตั้งเป้าหมายการเงิน Financial Goal คือตัวกำหนดทิศทางที่สำคัญ ในการสร้างแผนปฏิบัติทางการเงิน Financial Action Plan ที่เราจะต้องลงมือทำจะประสบความสำเร็จทางการเงินได้นั้นเราต้อง มีเป้าหมายทางการเงินที่ชัดเจนและมีความสอดคล้องกันซึ่งควรมีลักษณะสำคัญ ห้า ประการตามหลักสมาร์ท การทำบัญชีรายรับรายจ่ายเบื้องต้นหมายถึงการบันทึกข้อมูลการรับและจ่ายเงินที่เกิดขึ้นในแต่ละวันหรือแต่ละเดือนลงในสมุดหรือโปรแกรมบัญชีโดยแบ่งออกเป็นสองส่วนหลักๆคือรายรับและรายจ่าย รายรับคือเงินที่เข้ามาสู่เราไม่ว่าจะเป็นรายได้จากการทำงานรายได้จากการลงทุนรายได้อื่นๆเป็นต้น รายจ่ายคือเงินที่ออกไปจากเราไม่ว่าจะเป็นค่าอาหารค่าเดินทางค่าที่อยู่อาศัยค่าผ่อนชำระหนี้ค่าอื่นๆเป็นต้น การออมเป็นการแบ่งรายได้ส่วนหนึ่งเก็บสะสมไว้สำหรับวัตถุประสงค์ต่างๆเช่นเพื่อไว้ใช้ในอนาคตเพื่อเวลาฉุกเฉิน สัดส่วนที่เหมาะสมในการออมโดยทั่วไปควรออมเงินประมาณหนึ่งในสี่ของรายได้แต่ละเดือน อย่างไรก็ตามอัตราส่วนนี้สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามความเหมาะสม ขึ้นอยู่กับรายได้ปัจจุบันและแผนทางการเงินที่วางไว้ วัตถุประสงค์ของการออมเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับค่าใช้จ่ายในอนาคตเช่นค่าใช้จ่ายในการเรียนต่อค่าใช้จ่ายในการแต่งงานค่าใช้จ่ายในการซื้อบ้านซื้อรถเป็นต้น
การออมเงินมี แปด วิธี
แม้จะประหยัดสักแค่ไหนก็ออมเงินไม่ได้ถ้าคุณไม่รู้จักวางแผนการใช้เงิน หนึ่ง บันทึกค่าใช้จ่าย ขั้นแรกในการออมเงิน คือคุณต้องรู้ว่าตัวเองใช้จ่ายอะไรไปบ้าง จงบันทึกรายจ่ายของคุณไว้อย่างละเอียด ไม่ว่าจะเป็นค่ากาแฟที่คุณซื้อในทุกๆวัน ค่าเดินทาง ค่ายาสีฟัน แชมพู หรืออะไรก็ตามที่คุณใช้จ่ายเพื่อซื้อมา และถ้าคุณมีบันทึกข้อมูลเหล่านี้แล้ว ก็จงจัดหมวดหมู่เอาไว้ให้ชัดเจน สอง กำหนดงบประมาณ ถ้าคุณรู้แล้วว่าในแต่ละเดือนคุณใช้จ่ายอะไรไปบ้าง ก็ถึงเวลาที่จะต้องกำหนดงบประมาณรายจ่าย งบประมาณในแต่ละเดือนนั้นต้องสอดคล้องกับรายรับด้วย อย่าให้มันมากเกินไป ไม่งั้นคุณจะไม่มีเงินออมเลย กำหนดสัดส่วนให้ชัดเจน เช่น ใช้เงินแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือน ส่วนที่เหลือก็ออมหรือเอาไปลงทุน แต่อย่าลืมว่างบประมาณที่กำหนดนั้นย่อมไม่ตายตัว เพราะบางเดือนคุณอาจจะต้องใช้เงินมากกว่าเดือนอื่นๆ สาม วางแผนการออม เมื่อคุณกำหนดงบประมาณเรียบร้อยแล้ว คุณก็ต้องวางแผนต่อว่าจะออมเงินยังไง ถ้าคุณพบว่าตัวเองเหลือเงินออมน้อย ก็ต้องลดรายจ่ายลงบ้าง อะไรที่ไม่จำเป็นก็ตัดออกไป สี่ กำหนดเลยว่าจะออมเงินไปเพื่ออะไร ออมเงินระยะสั้น เช่น ออมเงินเพื่อไปเที่ยววันหยุด ออมเงินเพื่อเก็บไว้ใช้ยามฉุกเฉิน หรือออมเงินเพื่อไปซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าที่จำเป็น ออมเงินระยะยาว เช่น ออมเงินเพื่อซื้อบ้าน รถ หรืออสังหาริมทรัพย์ ออมเงินเพื่อการศึกษาของลูก ออมเงินไว้ใช้ตอนเกษียณเป็นต้น ห้า จัดลำดับความสำคัญ อย่าลืมจัดลำดับความสำคัญของเป้าหมาย มันคงไม่ดีนักถ้าคุณมุ่งจะเก็บเงินเพื่อเกษียณในขณะที่ลูกคุณกำลังจะเข้าโรงเรียน การจัดลำดับความสำคัญไม่เพียงแต่ทำให้คุณรู้ว่าควรทำอะไรก่อน แต่ยังทำให้การออมเงินของคุณมีระบบระเบียบมากขึ้นด้วย หก ใช้เครื่องมือช่วย มีเครื่องมือมากมายที่ช่วยในการออมเงิน เช่น บัญชีเงินออมที่คุณไม่สามารถถอนออกมาใช้ได้ หากยังไม่ถึงเวลาที่กำหนด หรืออาจจะนำเงินไปลงทุนด้วยการซื้อหุ้นที่มีความเสี่ยงต่ำก็ได้ เจ็ด การตัดเงินออมอัตโนมัติ ธนาคารมีบริการตัดเงินออมอัตโนมัติ คุณสามารถใช้ตัวช่วยตรงนี้ได้ มันเป็นการป้องกันการใช้เงินเกินตัวของคุณได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ แปด ติดตามดูการเติบโตของเงินออม คุณควรที่จะติดตามการออมเงินของคุณทุกเดือนว่าคืบหน้าไปมากแค่ไหนแล้ว มันจะช่วยทำให้คุณมีกำลังใจมากขึ้น แถมยังทำให้คุณเห็นปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นอีกด้วย
ชมคลิปวิดีโอจบแล้ว อย่าลืมทำแบบฝึกหัดท้ายบทเรียนด้วยนะคะ
ออมออมเงินอย่าใช้ให้เกินเท่าที่มี หากหนูเป็นเด็กดีก็เก็บเงินสิอย่ารีรอ